อาจทางคิกขมักช่วยระงับภัยที่แม่ลูกก็ช่วยกันไม่ได้ภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้อามาตาปุตติกภัยยะว่ามีอยู่สามอย่างสามอย่างคือมีสมัยที่ไฟไม่ใหญ่ตั้งขึ้นไม่หมู่บ้านไม่นิคมไม่นคร ในสมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่หนึ่งภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกคือมีสมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้นเกิดน้ำท่วมใหญ่ ผัดพาไปทางหมู่บ้านทางนิคมทางนครในสมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้บุตรก็ไม่ได้บารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ภิกษุทั้งหลายบุตุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สองภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มีภัยคือการกำเริบกระบฏมาจากป่าประชาชนขึ้นยานมีลอ้อหนีกระจัดกระจายไปเมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้นสมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ภิกษุทั้งหลายบูรชนผู้ไม่มีการสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่า เป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สามพิษุทั้งหลายบุตุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมกล่าวภายัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ว่ามีอยู่สามอย่างเหล่านี้ภิกษุทั้งหลายบุตุชนผู้ไม่มีการสดับกล่าวสมาตาปุติกภยัยภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันได้แท้แท้สามอย่างนี้ว่าเป็นอมาตาปุติกภัย ัยที่มารดาเลบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสียภิกษุทั้งหลายไยสามอย่างที่มารดาเลบุตรช่วยกันได้นั้นเป็นอย่างไรเล่าสามอย่างคือสมัยที่ไฟไม่ใหญ่เป็นอย่างที่หนึ่งสมัยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นอย่างที่สองสมัยที่หนีโจรขบฏเป็นอย่างที่สามเหล่านี้บางคราวมารดาเลบุตรก็ช่วยกันและกันได้ แต่บุตุชนผู้ไม่มีการสดับมากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดาและบุตรก็ช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมดภิกษุทั้งหลายภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริงสมอย่างเหล่านี้มีอยู่3อย่างคือภัยเกิดจากความแก่ชาราพยังภัยเกิดจากความเจ็บไข้พยาธิพยังภัยเกิดจากความตาย มารณพยังภิกษุทั้งหลายมารดาไม่ได้ตามปรารถนากับบุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่าเราแก่เองเถิดบุตรของเราอย่าแก่เลยหรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่าเราแก่เองเถิดมารดาอย่าแก่เลยดังนี้มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราเจ็บไข้เองเถิด บุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลยหรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราเจ็บไข้เองเถิดมารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลยดังนี้มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิดบุตรของเราอย่าตายเลยหรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิดมารดาของเราอย่าตายเลยดังนี้ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลเป็นภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้สามอย่างภิกษุทั้งหลายหนทางมีอยู่ปฏิปทามีอยู่ย่อมเป็นไปเพื่อเลิกละก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุตติภัยและอมาตาปุตติภัยอย่างละสามละสามเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายหนทางหรือปฏิปทานนั้นเป็นอย่างไรเล่านั่นคือ อริยอัจทางคิกคมักนั่นเองได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรมมตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิภิกษุทั้งหลายนี้แหละหนทางนี้แหละปฏิปทาเป็นไปเพื่อเลิกละก้าล่วงเสีย ซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุติกภัยและอมาตาปุติกภัยอย่างละสามละสามเหล่านั้น